วันนี้ยังทานข้าวต่อค่ะ
ใช่เดี๋ยวอาจจะไป
หรือว่าอิ่มแล้ว
ซ้อมละครที่จะเล่น
อ๋อ
เล่นในซีนเวลาเรียน
ผมยังไม่มีบทเลย
อ๋อ
อ้าวแล้วมันได้อยู่ซีนเดียวกันเหรอคะ
ไม่ครับคนละซีนนะ
แยกบ้าง
เปลี่ยนบ้าง
ต้องแยกบ้าง
ไม่ใช่เล่นด้วยกันตลอดเวลา
อ๋อหมายถึงหมายถึงเมย์
คนอื่นเขาเปลี่ยนคู่กันไปเรื่อย
อ๋อเมย์อยากเปลี่ยนใช่ไหมแต่พี่แม็กไม่อยากเปลี่ยนเนาะ
เมย์เบื่อใช่ปะ
ไม่ใช่
เอ้า
เขาให้เปลี่ยน
ไม่เบื่อ
คู่กับผู้ชายนะ
กันเยอะ
ไม่เบื่อ
อ๋อ บท
เปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง
เปลี่ยนบ้าง
เปลี่ยนกับทีมผู้ชาย
ใช่เพราะว่ามันมีวีคละครั้งเนี่ยเขาให้แบบเปลี่ยนวนกันไปจะได้
ลองดูเผื่อติดใจ
อืม
เล่นหลายๆแบบ
จะได้แบบเจอประสบการณ์นะ
แล้วอีกนานไหมอะจบคลาสอะน้องเมย์คลาสนี่ advance หรือเปล่าคะ
ใช่
อืม
เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรียนจนกว่าจะแก่
อุ๊ยอันนี้ยังไม่แก่ใช่ไหม
ยังตอนนี้ยังเด็กอยู่นะ
เออ
ยังไปได้อยู่
ยังไปเยอะอยู่
ก็วันนี้พลังงาน
พลังงานหมดแล้ว
ชาร์จแบตไปลูก
แบตหมด
แบตหมดปะ ตอนนี้เหรอ
ไม่ได้ถ่ายรวมเลย
อ่ะ
ถ่ายรวม
ไม่ได้ถ่าย
ยังไม่ถ่ายรวม
เซลฟี่แล้วก็ให้น้อง